สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำกันนะคะนั่นก็คือ นี่ค่ะ Banana Yogurt Mask อะไรเนี่ย
Wash off
Wash Off ค่ะ
ของใคร
ของ
Skin Food นะคะ
ค่ะเป็นเซลล์ของเรานะคะ ก็คือใครนะคะ คือเป็นผู้แนะนำนะคะ ใครนะคะ
คุณ
เรสาค่ะ
น้องใหม่
อาสานะคะอาสาดูอยู่หรือเปล่าคะนี่เราจะมาทดลองใช้กันแล้วนะคะ ถ้าเกิดหน้าเห่อะหน้าพังก็รับทราบเอาไว้เลยนะคะอ่ะ
ผู้ทดลองคนแรกค่ะน้องจูนค่ะ เจ้าของนะคะ
ทาเลยค่ะ ตอนแรกเราต้องทำไงก่อนคะล้างหน้าให้สะอาด
ต้องล้างนะก็ได้ไม่ได้ล้างหน้า
ล้างก่อน
อะไรเอาเราจะเอาการนิเย่มา
ไม่ค่ะล้างหน้าแล้วลองไปล้างไปทาก่อน
เรามาเป็นวันนั้นเรามาไปแล้วรอบนึง
อาการนิเย่
มายังไง
ก็ทาเข้าไปมัน15 นาทีก็ออกมาแล้ว
ต้องล้างหน้าด้วยการนิเย่ก่อนนะคะ
โอ้ 15 นาที แล้วทำไมมันมีเม็ดเหลืองๆด้วยอะ
ทาหน้าฉันมันเป็นสครับค่ะ
สครับหรือเปล่า
สครับ
แต่พอถูไปบนหน้าแล้วมันก็จะละลายหายไป
ไหนดูเนื้อครีมนี้
สครับ อันนี้คือเม็ดสครับนะคะ
ไหนต้องดมก่อนนะคะ
แล้วเม็ดสคะอยู่ไหนอะคะ
มันหอมมากเลยค่ะ
ใน
เม็ดสคะล่ะ
มีแต่เป็นสักครับ
อะไรคะ
เม็ดสคะ
มันเป็นผู้ชายไง
นะ
มันไม่เป็นผู้หญิงไง
มา
ดูจุนจุนเปิดเหม่งนะคะ
เดี๋ยวน้องจุนจุนเขาจะต้องล้าง
นี่ค่ะ อะไรนะฉายาน้องจุนคือ
อะไรอะมานินทา
จุนจานเจิดจ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ สังเกตได้จากหนังหน้าผากนะคะ จะกว้างกว่าบริเวณอื่น
คือคิ้วอยู่ครึ่งหน้าแล้วอ่ะ
อิ๋ว
อย่าทาถูแล้ว
ว่าคนอื่นเขา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะนะ
เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเขาจะบาน
ใช่
งั้นก็แสดงว่าต้องใช้ครีมเปลืองอ่ะดิ
เป็นไงล่ะ ได้แล้วเหมือนเรา
บ้านเราไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่เนาะ
ไม่เปลือง
เพิกมาสักขนาดนั้น
อ่ะแล้วค่ะเราจะเริ่มใช้แล้วนะคะ
มันต้องเช็ดหน้าก่อนไม่ใช่หรอ มันต้องให้ dry
อ้าวเหรอ
dry face
ไปเอาไอพิวเอาทิชชู่แกมาดิ
เราแห้งแล้ว เรา
ตอนนี้เราก็จะปัดด้วยธรรมชาตินะคะ
มั่วไปหมดแล้วค่ะเขา
อันนี้กดหยุดไว้ก่อนแล้วมาต่อได้ไหมคะ
เราใช้ครีมหน้ามันค่ะ แต่ว่ามาใช้สครับของคนหน้าแห้งค่ะ
จริงเหรอ
แล้วเราก็จะรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หยุดหยุดไงวะ
ว่าเชิญตามสบาย
เหรอ ขี้โม้
ใช่แล้วบอกอาจารย์คะพี่นันเขาจะมา
อีเอิงยังไม่มาอีเอิงยังไม่มา
อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอาผม
เอากุ้งนางอีกแล้ว
วันนี้น้องเอิงไม่มา
ออกไป
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเขาจะไม่มา
หรือว่า ตื่นเต้นที่ไม่ได้สอบ
อุ้ยสิว
เขาบอกตั้งแต่
มันเป็นส
สิว
เมื่อวาน
ครับหรือพอกเนี่ย
มันพอกไว้เฉยๆค่ะ
อืมกลิ่นหอมว่ะ
กีวีเราหอมกว่านี้อีกจุน เธอต้องถูๆไปเลย
นาง
ไม่ใช่แล้วเม็ดมันจะแตกเอาให้ฉันทำไมอ่ะ
ทิชชู่อะ
พอแล้วต่อไปคุณกุ้งนางนะคะ
เยิ้มเลย
มันจะลื่นๆอย่างเงี้
ฉันจะ
รู้สึกยังไง
ยแหละ
สวยแล้วค่ะ
บ้างคะ
มันเป็นโยเกิร์ต
นั่นเม็ดอะไรตรงหน้าผากขาว
สคะ
เธอต้องถูเองนะคะเพราะว่า
อ้าวลืมค่ะ อันนี้คือ
จิ๋วมาจิ้ม
สคาเม็ดใหญ่มากค่ะ
ไม่ถอดแว่นนะ
ไม่เดี๋ยวเราทาเองซิวซิวก่อนเลย เราสุดท้าย
ประตูนี่
รู้สึกดีมากเลยค่ะ
จุนเธอเสร็จแล้วเธอออกมา
รู้สึกดีเหมือนได้ทำอะไรเย็นๆ ที่ใบหน้านะคะ
เสียง น่ากลัวมากอ่ะ หันหน้ามาดูดิ
เม็ดสครับอันนี้ไม่แตกนะคะ
การ์ตูนเสร็จแล้วออกไป จิวไปกระจกโน้น จุนออกมา
ป้า
มันหอมมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าหน้าฉันจะเห่อะไปกว่าเก่าไหมคะ นี่ฉันทำอะไรกับหน้ามากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เออน่ากลัว มาอยู่ข้างๆฉันทำไมเล่า
พอละ จบดิ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าหลังใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ไป
15นาทีจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ
ดูอย่างอื่นก่อนนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ